อาเมน
อาเมนครับ
อาเมน
จ้าอาเมนจ้า
ถ้าเรา อธิษฐานเผื่อนะครับพี่น้องของเรานะครับในผู้นำ70อันนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่ฝั่งไทยนะครับส่งเฝ้าเดี่ยวแล้ว นะแต่ว่าฝั่งกะเหรี่ยงยังไม่เห็นเลย <laughs> อาจจะเป็นรอบเย็นหรือรอบบ่ายอะไรอย่างนี้ก็ขอที่เราจะอธิษฐานเผื่อนะครับ ทุกคนที่จะมี เรี่ยวแรงนะครับและกำลังและความเข้าใจรวมถึง ตั้งใจนะครับที่จะเอาจริงเพราะว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งเล่นๆนะครับ คิดตอนนี้เป็นภาพที่มันไกลเกินตัวเราออกไปแล้วนะครับว่าคริสตจักรเรานะครับจะเกิดผลและเติบโตได้หรือไม่นั้นอยู่ที่ตรงนี้แหละครับว่าเราเอาจริงเอาจังกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรากำลังเริ่มต้นที่เราจะเดินอย่างถูกต้อง กับ พระวจนะของพระเจ้า และก็การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะที่เราจะแต่ละคนจะต้องมีประสบการณ์นะครับแล้วก็ได้ยินเสียง พระองค์เสมอนะครับปรึกษาพระองค์พึ่งพาพระองค์ และรับรองว่าไปได้ฉิวเลยครับไปได้เร็วมากตอนนี้อาจจะช้าสักนิดหนึ่งเพราะว่าเรากำลังสร้างขึ้น ครับให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้นะครับได้สุดหัวใจของเราจริงๆนะครับเราอยากเห็น พี่น้องของเรานะครับเติบโตไปพร้อมกับคริสตจักร ทุกคนนะครับ โอ้ฮาเลลูยา เวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อคริสตจักรร่มฤทธานุภาพ ทั้ง3แห่งพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์นั้นทรงตั้งต้นการดีขึ้นลูกขออธิษฐานเผื่อพระกาย พระองค์เจ้าค่ะ ที่ แต่ละคนนั้นจะตั้งใจและจะเทหมดหัวใจเพราะว่าเขารักพระองค์เขาไว้วางใจในพระองค์ เขาเชื่อฟัง เขาทำตามทันทีพระองค์เจ้าค่ะ แล้วเมื่อทำไปสักระยะหนึ่ง เขาจะพบ กับถ้อยคำของพระองค์ในแต่ละวัน เขาจะได้ยินเสียงของพระองค์ตรัส แม้กระทั่งในจิตใจหรือในถ้อยคำในพระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยว แล้วจะนำพาซึ่งเขานั้นจะเติบโตขึ้น เขาจะมั่นใจและเขาจะมีถ้อยคำในแต่ละวัน อย่างน้อยเขาจะได้รับรู้เรื่องราวของพระองค์มากขึ้นกว่าเดิม ขอพระองค์ทรงเมตตาเสริมกำลังและสติปัญญาให้กับเขา แล้วขอพระองค์ได้โปรดใส่ ภาระใจและหัวใจ ที่วันนี้เขาจะไม่เพียงแค่นำพาตัวเองเกิดผลเติบโตเท่านั้น แต่ทั้งหมดเมื่อเรามารวมกันและร่วมกันจะนำพาให้คริสตจักรของพระองค์นั้นเกิดผลและเติบโตเพราะคริสตจักรคือพวกเราทุกคน ที่มารวมตัวกัน มิใช่เพียงแค่ตัวอาคารหรือสถานที่ ขอพระองค์เมตตาขอพระองค์อยู่ด้วยกับ พี่น้องเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะแตะต้องใจเขาเสริมกำลังใจเขาประทานความเข้าใจเปิดหูเปิดตาทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายโลก ที่เขานั้นจะตั้งใจและเอาจริงเอาจัง เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์และเพื่อเสริมสร้างซึ่งกันและกันเหล็กรับเหล็ก ฉันใดคนรับคนได้ฉันนั้น อธิษฐานและขอมอบคำอธิษฐานนี้ไว้ในพระทรงฤทธิ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับ
อาเมน
ขออธิษฐานนะครับ หัวข้อนะครับ ชีวิตครอบครัวนะครับ ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าที่ให้ข้าพระองค์ได้ มองเห็นพระเจ้าการจะใช้ชีวิต ในครอบครัวในแต่ละครอบครัวพระเจ้าขอการที่ เป็นการทรงนำที่มาจากพระองค์เจ้าขอให้เขาได้ตีสนิทกับพระองค์เจ้า มากๆพระองค์เจ้า การเชื่อฟัง การไว้วางใจพระเจ้าที่พระองค์จะทรงนำชีวิตครอบครัวครอบครัวพระเจ้าเหมือนกับชีวิตครอบครัวของข้าพระองค์พระเจ้าขอเป็นการเริ่มใหม่พระเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าขอให้ พระองค์ทรงควบคุมสถานการณ์ทุกสถานการณ์พระเจ้าถึงแม้ว่าเราจะเกิดปัญหาในชีวิตครอบครัวแล้วพระเจ้าแต่ขอพระองค์ทรงอยู่กับเรา ขอพระองค์ทรงปลอบประโลมใจ ข้าพระองค์และ ผู้ที่ มีปัญหาพระเจ้าขอการเยียวยาขอการช่วยกู้ต่างๆที่มาจากพระองค์เจ้าให้เรา เดินกับพระองค์ด้วยชีวิต ของเราพระเจ้า เหมือนกับชีวิตต่อชีวิตพระองค์เจ้า เราจะไว้วางใจพระองค์ มากยิ่งขึ้นพระองค์เจ้าและในการที่เราจะเชื่อฟังพระองค์เจ้ามากยิ่งขึ้น เหมือนใน1ยอห์นบทที่1ข้อที่1พระเจ้าที่ข้าพระองค์ได้เขียน ไว้พระองค์เจ้าว่าการเชื่อฟังการฟังพระวาทะที่มาจากพระองค์เจ้าขอการทรง ช่วยกู้สถานการณ์ทุกอย่างต่างๆอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ข้าพระองค์เชื่อและไว้วางใจขอรับรอง ข้าพระองค์จะเชื่อฟัง องค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาเมน
อาเมนค่ะ
อาเมน เวลานี้เราก็มาอธิษฐานเพื่อ ทีม ผู้นำนะครับทั้ง7แล้วก็กลุ่ม ผู้นำทั้ง70นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูในนี้ลูกขออธิษฐานเพื่อ ผู้นำทั้ง7ในการทำกิจของพระองค์ ในการร่วมก่อร่างสร้างขึ้นของพระองค์ ที่พระองค์ทรงนำให้เราได้มา ก่อร่างสร้างขึ้นในนามพระเยซู ที่7จะกลายเป็น70ในพระนามของพระเยซูคริสต์ ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและขอถ้อยคำของพระองค์ที่จะไปแตะต้องใจพี่น้องทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนี้กลุ่ม70ในนามพระเยซูที่จะขยายอาณาจักรของพระเจ้าเพิ่มขึ้นในนามพระเยซู ขอพระโลหิตของพระเจ้าปกคลุมการอธิษฐานนี้และขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับ
อาเมน อาเมนค่ะ
อาเมน ก็ อธิษฐานเผื่อนะครับพี่น้องเราหลายคนที่เจ็บป่วยนะครับมดส้ม แล้วขอบคุณพระเจ้าเขาดีขึ้นอย่างอัศจรรย์นะครับเมื่อวานเราอธิษฐานนะครับ เขาก็ได้กินยาไป ครั้งเดียวนะแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเลย โดยฤทธิ์เดชของพระเจ้านะครับไม่ใช่ฤทธิ์เดชของยา ให้เราอธิษฐานเผื่อนะครับผู้เจ็บป่วยในคริสตจักรของเรานะครับโดยเฉพาะเด็กๆหลายคนที่ตอนนี้กำลังเผชิญกับไข้หวัด นะฮะให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ โอ้ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้า ลูกระลึกถึงพี่น้องทุกคน มีวาระ มันเป็นที่มดคนเดียวแหละ นะมีวาระแห่งการเจ็บป่วย ที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น โอ้ขอพระเจ้าแตะต้องใจและรักษาเยียวยา เสริมกำลังทุกคนพระเจ้าค่ะ องค์ทรงเป็นเยโฮวาราฟาเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐเราขอป่าวประกาศในนามพระเยซูคริสต์ ด้วยบาดแผลรอยเฆี่ยนตีที่พระเยซูนั้นทรงรับที่ไม้กางเขนนั้นทำให้เราทั้งหลายหายดีเราขอเคลมพระสัญญาข้อนี้ สำหรับคนที่ยังไม่เจ็บป่วยขอพระโลหิตของพระองค์นั้นปกคลุม ขอพระไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นโล่เป็นเกราะกำบังลายล้อมชีวิตเขาทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายวิญญาณ ที่เขานั้น จะได้รับการปกป้อง และเขาเองนั้นจะเต็มไปด้วยความเชื่อ ว่าพระเจ้านั้นปกป้องเขาได้พระเจ้ารักษาเขาได้ โอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าเราขอพระองค์ได้ทรงทำกิจในพวกเราจนเกิดเป็นคำพยานจนเกิดเป็นการอัศจรรย์ต่างๆและขอพระองค์ได้โปรดที่จะพูดกับเขาแต่ละคนว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เนื่องจากอะไรพระองค์จะสอนอะไรพระองค์จะบอกอะไร ขอพระเจ้าได้โปรด นำทางพวกเขาและชี้แนะตลอดถึงแม้เขาจะป่วยแต่เขาก็ยังแสวงหาพระเจ้าได้ บางคนพระองค์อาจจะมองเห็นว่าเขาสมควรที่จะต้องพักก็เลยให้ป่วยจะได้พัก ไม่งั้นก็ไม่ยอมหยุด <laughs> ฮาเลลูยาเราขอมอบอธิษฐานนี้ ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์และขอยก พี่น้องทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ไว้ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเยียวยาและรักษาและแตะต้องด้วยเราอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันในพระนาม เยซูคริสต์อาเมน
อาเมนเราไป
อาเมนครับ
อาเมน
เรามาอธิษฐานเผื่อในเรื่อง งานวันแม่ในวันที่10นะครับที่เราจะเตรียมอุปกรณ์และสิ่งต่างๆและครบครัน ทันเวลานะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูรายนี้ลูกขออธิษฐานเผื่องานวันแม่ในวันที่10สิงหานี้ ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและขออุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องจำเป็นจะต้องใช้ การ์ดเชิญที่เราจำเป็นจะต้องใช้เสร็จก่อนวันที่10สิงหานี้นะครับขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและขอ การสำแดงที่พระองค์จะทรงให้เราได้ ประสบความสำเร็จ ในการที่เราจะเชิญคนชวนคนและขนาบคนในงานนี้เพื่ออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมนครับอาเมน
อาเมนค่ะ
อาเมน
เราอธิษฐานนะครับ ถึง เรื่องที่ดินนะครับก็ยังอธิษฐานต่อนะครับแล้วก็การถวายทรัพย์นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าเรา ยังรำลึกถึง การอธิษฐานที่ดินที่เราจะสร้างในหัวหินพระเจ้าขอเป็นการทรงเรียกการทรงนำที่มาจากพระองค์เจ้า ฮาเลลูยาเราจะฟังเสียงของพระองค์เจ้าเราจะเชื่อฟังพระองค์เจ้าไม่ว่าเวลาใดเวลา นานสักเท่าใดพระเจ้าการรอคอยเราก็ยัง เฝ้าและวิงวอนอธิษฐานต่อพระองค์เจ้าเราจะไม่ รีบเร่งหรือ อะไรก็แล้วแต่พระเจ้าขอให้เป็นการทรงเรียกจากพระองค์เจ้าการทรงนำมาจากพระองค์เจ้าเราน้อมรับคำบัญชาของพระองค์เจ้าที่เราจะรอคอยและเชื่อฟังพระองค์เจ้า อธิษฐานถึงการถวายทรัพย์ของพี่น้องบิดาเจ้า ฮาเลลูยาสาธุการพระเจ้าความสัตย์ซื่อและความซื่อสัตย์ที่มาจากพระองค์เจ้าให้เราทั้งหลายนำสิบลดเหล่านี้มาคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์เจ้าพระองค์ไม่ได้ทรงเรียกร้องที่จะต้องการเงินของเราพระเจ้าแต่อยู่ที่เรา จะมีความสัตย์ซื่อต่อพระองค์พระเจ้า ให้อยู่ใน แผนการของพระองค์พระเจ้าเราจะนำทรัพย์เหล่านี้ไปใช้อย่างเกิดผลมากมายพระเจ้าเพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนใช้จ่ายในคริสตจักรพระองค์เจ้า เราต้องการ ความ ชัดเจน แล้วก็ความสัตย์ซื่อของเราและพี่น้องทุกคน ขอให้เขามี ความเชื่อฟัง การทรงนำที่มาจากพระองค์เจ้าที่จะพร้อมใจที่จะถวายทรัพย์ คืนสู่ท้องพระคลังและนำบุคคลที่อยู่ภายนอกที่เข้ามาในคริสตจักรเช่นเดียวกันพระเจ้าที่เราเคยได้เห็น แบบอย่าง ผ่านมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งช่วงวิกฤตพระองค์เจ้าพระองค์ก็นำบุคคลที่ ไม่เคยเห็นไม่รู้จักพระเจ้านำบุคคลเหล่านั้นเข้ามาช่วยกู้สถานการณ์ต่าง เจอผู้คนเหล่านั้น ที่การเป็นการทรงนำที่มาจากพระองค์เจ้าฮาเลลูยาสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นมากมายมาจากพระองค์เจ้าพระองค์ทรงทำได้พระองค์เจ้าพระองค์ทรง เรียกได้พระองค์เจ้า เราจึงร้องทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาเมน
อาเมนจ้า
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานเผื่อกลุ่มอนุชนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับอย่างต่อเนื่อง เด็กก็สำคัญนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเขา คือถ้าพลาดก็พลาดเลยนะครับถ้าโตก็โตเลย ขอพระเจ้านำเขาให้อยู่ในทางของพระเจ้าครับ เราเป็นห่วงครับเพราะว่า โลก ภายนอกตอนนี้น่ากลัวครับอันตรายมากนะ และยิ่งแบบมีสื่อโซเชียลด้วยมี Facebook อะไรต่างๆนะครับพลาดนิดเดียวนี่อาจถึงตายได้เลยนะฮะถูกหลอกอะไรแบบนี้นะครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อเด็กๆของเราด้วยกันนะครับ โอ้ฮาเลลูยาพระเจ้า เวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อกลุ่มเด็กๆอนุชนของเราในสายสัมพันธ์ของคริสตจักรทุกคนพระเจ้าค่ะ ที่กำลังอยู่ในวัยเรียนกำลังอยู่ในวัยที่อยากรู้อยากลองพระเจ้าค่ะ อาจบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่เคยมาก่อนเขาอาจจะไม่เข้าใจ เด็กๆย่อมไม่เคยเข้าใจคำว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนพระเจ้าค่ะ โอ้ขอพระเจ้าแตะต้องเขาขอพระโลหิตของพระองค์นั้นปกคลุมชีวิตของเขาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนไหว และนำทางนำทิศนำทางนำชีวิตนำความคิดจิตใจของเขาพระเจ้าค่ะ ที่เขานั้นเอนเอียงและหันมาหาถ้อยคำของพระองค์ มากขึ้น เขาจะแสวงหาพระองค์แล้วเขาจะพบกับ เสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พูดกับเขาในแต่ละวันในแต่ละช่วง ที่เขานั้นจะ ตื่นรู้ขึ้นและรับรู้ในทุกทางของพระเจ้า แล้วเขาจะพบเลยว่าหนทางหรือวิถีของเขานั้นมันราบรื่นราบเรียบมันได้มาง่ายๆมันได้มาแบบ อัศจรรย์ เพราะนั่นคือความรักความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีเขา เวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อพวกเขาพงเจ้าค่ะที่เขาไปเรียนก็จะเต็มไปด้วย สติปัญญาที่ได้มาจากพระองค์ ที่เขาจะมีคำพูดความคิดอากัปกิริยาต่างๆที่เป็น ที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ที่คนต่างๆรอบๆตัวเขาจะมองเห็นเลยว่า เมื่อเขาเดินในทางของพระเยซูหรือเมื่อเขาเชื่อในพระเจ้า ชีวิตเขาแตกต่างจากเด็กทั่วไปอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำ หรือสิ่งอื่นใดที่จะแสดงออกมาให้เห็นถึงการที่เขานั้น มีพระเจ้าในตัว การที่เขามีแสงสว่างในตัวการที่เขามีเกลือ ที่รสชาติเค็มเสมออยู่ในตัว ขอพระเจ้าเมตตาเขาพระองค์เจ้าค่ะและขอมอบ และขอยกเขาพระองค์เจ้าค่ะไว้ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ขอพระองค์ทรง นำและทรงกระทำกิจในพวกเขาเป็นพิเศษในช่วงนี้ด้วยพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ระดับม.3 ม.4 มัธยมเป็นสิ่งสำคัญมากพระองค์เจ้าค่ะวันนี้เขาเป็นอย่างไร วันนี้เวลานี้เป็นเครื่องชี้วัดในอนาคตเขาเลยพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเมตตาและขอพระเจ้าได้โปรด สดับฟังและรับคำอธิษฐานร้องทูลของลูกๆของพระองค์ณเวลานี้สำหรับกลุ่มอนุชนด้วย เราอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับ
เมน อาเมนค่ะ
จะขอนะครับอธิษฐานนะครับถึงสมาชิกนะครับที่ หลงหายนะครับ ทั้งเก่าและใหม่นะครับที่จะขอเพิ่มนะครับ จะได้ นำบุคคลเหล่านี้นะครับ เข้ามาหาพระองค์นะครับเพราะว่าเขายังสารวนอยู่นะครับอยู่แต่ ภายนอกนะครับ เขาจะห่างจากพระเจ้านะครับ สาธุการพระเจ้าพระองค์ขอบคุณพระองค์เจ้าที่เรา ได้นึกถึง พี่น้องที่เคยร่วมรับใช้อยู่กับเราพระเจ้า ที่เขาห่างจากพระองค์เจ้าเรามีความวิตกกังวลแต่ขอให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เจ้าขอให้อยู่ในมือของพระองค์เจ้าที่พระองค์จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆพระเจ้าที่เขาได้ ห่างเหินจากคริสตจักรแห่งนี้พระองค์เจ้าได้แก่น้องดาวน้องแตงโมน้องยูกอน้องฝ้ายน้องเตเมทองกวาว และเด็กๆทุกคนพระเจ้าน้องเล็ก แล้วก็น้องทัดเทพพระเจ้า เพราะว่าการ ปล่อยลูกพระเจ้า ให้ออกไปเจอ สิ่งยั่วยวนเหมือนอย่างที่อาจารย์ได้พูดไว้พระเจ้าเขาจะไม่มีทางได้กลับมาพระองค์เจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาลูกของผู้รับใช้หลายคนพระเจ้าที่เป็นอย่างเช่นนี้พระเจ้า คือเกิด เชื่อฟัง พระเจ้า ฮาเลลูยาเราขอ พระองค์ทรงขนาบ ตัวทำลาย แล้วก็เปลี่ยนจิตใจเขาพระเจ้าให้เขากลับ มาหาพระองค์พระเจ้า ข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระเจ้าและครอบครัวแต่ละครอบครัว ที่สามีไม่ได้มา ด้วยเช่นเจ้าให้เขาเห็น ชีวิตของภรรยา และลูกเมียเขาพระเจ้าว่าลูกเมียภรรยา ได้เอาจริงเอาจังแล้วพระเจ้าเขาหันหน้าหันหลังพร้อมที่จะกลับเข้ามาหาพระองค์เจ้าให้เขาชื่นชมยินดีในงานของ พระองค์พระเจ้าได้แก่น้องดีเป็นสามีของน้องดาวพระเจ้าให้เขากลับเข้ามาพระองค์เจ้าให้เขาได้เลิกเหล้าอย่างเด็ดขาดพระองค์เจ้าเพราะเหล่านี้เป็นตัวที่เหนี่ยวรั้ง จิตวิญญาณของเขาพระเจ้าน้องพินทุที่เป็นพ่อของ ตุ๊กตา แล้วเป็นสามีของน้องทองกวาวพระเจ้า ฮาเลลูยาขอพระเจ้าได้เลิกเหล้าอย่างเด็ดขาด ได้เลิกเหล้า แล้วก็กลับไปสารวนเหมือนอย่างเดิมแล้วก็ขาหักเพราะการกินเหล้าพระเจ้าขาหักหลายรอบแล้วพระเจ้าขอการช่วยกู้ ช่วยรักษาเขารักษาเยียวยาจิตใจของเขาให้เขาหายเป็นปกติพระเจ้าไม่ให้เขามีความอยาก ไม่ว่าน้องดีน้องพินทุไม่ให้เขามีความอยากที่จะกินเหล้าต่อไปพระเจ้าสำคัญคือให้เขามองเห็น ชีวิตของลูกเขาพระเจ้า ฮาเลลูยาลูกเป็นหัวใจของเขาพระเจ้าทำไมเขาถึงไม่กลับใจ ขอพระองค์ทรงทำการในจิตใจเหล่านี้ให้กับเขาทั้งหลายรักษาและเยียวยาจิตดวงใจของเขาพระเจ้าให้เขากลับมาหาพระองค์ข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาเมน
อาเมนจ้า
อาเมนครับขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานเผื่อนะครับสื่อโซเชียล มีเดียที่เรามีนะครับที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น นะครับสำหรับคริสตจักรเรานะครับไม่ว่าจะเป็นYouTube นะครับ Facebook หรือว่า TikTok ขอพระเจ้า อำนวยอวยพรนะครับขอพระองค์ทรงนำและเสริมกำลัง ผมนะครับแล้วก็ ทีมงานนะมดส้มหรือใครก็ตามนะครับที่จะเข้ามาเพิ่มในภายภาคหน้า ขอพระเจ้าทรงนำ ผู้คนที่มีตะลันในด้านนี้มาเพิ่มเติมนะครับที่เราจะได้ คลิปต่างๆที่ดีเยี่ยมนะที่จะมี อรรถรสมากมายครบในทุกด้านนะที่พระองค์นั้นทรงนำแล้วก็ขอพระองค์ทรงเพิ่มเติมนะครับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่จำเป็น นะที่เราจะอัปเกรดให้ดีขึ้น แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับมิกเซอร์นะที่มีอยู่แล้วก็ไมค์เอี่ยมแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้อัปเกรดเสียง นะเสียงที่เข้าไปในระบบอย่างชัดแจ๋วนะก็ขอพระเจ้า ที่จะ ช่วยเหลือนะครับ เจิมเครื่องไม้เครื่องมือด้วยที่จะไม่มีเสียงจีไม่รบกวนนะฮะไม่ให้เป็นอุปสรรคในการทำคลิปต่างๆโอ้ฮาเลลูยาข้าแด่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงนำขอบคุณพระองค์สำหรับ ที่พระองค์นั้นทรงอนุญาต ให้สิ่งดีๆเหล่านี้ ได้เกิดขึ้น พงเจ้าค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ <laughs> พอดี ลงจากมอเตอร์ไซค์ตอนนี้เขากำลังทำถนนหน้าปากซอยบ้านวุ่นวายเลยครับรถเข้าออกไม่ได้ ขอบคุณพระองค์สำหรับที่พระองค์นั้น ส่ง ตะลันพระเจ้าค่ะ ด้วยพระองค์เจ้าขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่เราจะไม่เหน็ดเหนื่อยที่เราจะไม่ย่อท้อและไม่อ่อนล้าพระองค์เจ้าค่ะเพราะเรากำลังทำสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อ พันธกิจเพื่อคริสตจักรของพระองค์เพื่อถ้อยคำของพระองค์นั้นจะก้าว ไปสู่ทั่วดินแดนทั่วประเทศหรือรวมถึงต่างประเทศ ขอพระองค์ได้โปรดที่จะเพิ่มเติมอุปกรณ์ ใดๆก็ตามพระองค์เจ้าค่ะที่จะเป็นความจำเป็นที่มันจะอัปเกรดที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์สูงสุด จากการทำคลิปต่างๆพระองค์เจ้าค่ะ ดียอดเยี่ยมเพื่อ ที่พระองค์นั้นจะใช้ช่องทางนี้ในการไปแตะต้องใจผู้คนอีกมากมายที่ได้พบที่ได้ดูที่ได้เห็นคลิปพระองค์เจ้าค่ะ เขาจะเข้าใจเราหรือได้รับกำลังใจจากเห็นเมื่อคริสตจักรของพระองค์ที่เรานั้นเอาจริงเอาจังและตั้งใจและมีการเกิดผลและเติบโตขยายออกไป เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันพระองค์เจ้าค่ะเราขอถวายเกียรติผ่านช่องทางนี้เราขอมอบช่องทางนี้ไว้ในพระทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงนำขอพระองค์ทรงอวยพรและขอพระองค์ทรงใช้ด้วยเราอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อเมริกา
อาเมนค่ะ
อธิษฐานนะครับขออีกหัวข้อนะครับอาจารย์อธิษฐานถึง น้อง ระดานะครับที่ทำงานอยู่ในร้านนะครับหมูกระทะนะครับ เพราะว่าเธอก็กำลังมีน้องด้วยนะครับขอเสริมกำลังนะครับแล้วก็ดูแลปกป้อง ชีวิตลูกน้อยๆนะครับที่อยู่ในท้องครับ และทุกท่านในพระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์เจ้าให้ข้าพระองค์ได้หวนรำลึกถึงนะครับครอบครัวครอบครัวหนึ่งพระเจ้าที่เขา ทรงรักพระองค์มากมายพระเจ้าแล้วเขาทุ่มเทในการที่เขาจะ นมัสการกับพระองค์เจ้าเขาฝึกหัดที่จะนมัสการพระองค์เจ้าอย่างจริงจังพระเจ้า และชีวิตของเขากับสามีขอพระองค์ทรงนำชีวิตครอบครัวเขาให้มีสันติสุขพระเจ้าการทรงเรียกการทรงนำที่มาจากพระองค์เจ้าการเยียวยา สภาพจิตใจในชีวิตคู่เช่นกันพระเจ้า ข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระเจ้าว่าพระองค์ทรงปกป้อง สุขภาพร่างกายของเขาเพราะว่าเขากำลังมีครรภ์อยู่ ในขณะนี้พระเจ้า แล้วก็ การทำงานของเขาขอให้ มีกำลัง และมี การประกาศ ในกลุ่มพี่น้องที่อยู่ในร้านนั้นบิดาเจ้าคนไม่ใช่น้อยเลยพระองค์ขอการทรงเรียกที่มาจากพระองค์เจ้าให้เขาเห็นแบบอย่างชีวิตของน้องณดาพระเจ้าที่เขาทำงานอยู่ร่วมกันพระเจ้าว่าเขาอยู่ได้อย่างไรพระเจ้าเขาอยู่ด้วยเพราะการเชื่อฟังพระองค์พระเจ้าเขา รู้จัก ทุกอย่างพระเจ้าเขาเป็นคนที่ ยอมรับและเรียนรู้ ฝึกหัด ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปพระองค์เจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าขอพระเจ้าปกป้องร้านที่เขาทำงานอยู่ไม่ว่าผู้ใดก็แล้วแต่พระเจ้าที่ได้ยินเสียงของนดา ออกไปที่นดาพูดออกไปเป็นคำพยานทุกถ้อยคำพระเจ้าขอพี่น้องที่นั่นได้รับฟัง แล้วก็เห็นแบบอย่างชีวิตของนดาพระเจ้า ฮาเลลูยาขอทำการในจิตใจพี่น้องเหล่านั้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาเมนเจ้าอวยพรครับ
อาเมน
อาเมนจ้า
มาช่วงท้ายแม่สวย ตามการทรงนำเลยครับ อธิษฐาน <laughs> มีหัวข้ออะไรนำเราอธิษฐานไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากมายแม่สวยก็ได้แต่ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี พระเจ้าบอกว่าวันหนึ่งจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้ากี่เรื่อง ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ก็จะขาดการขอบพระคุณพระเจ้าไม่ได้ เมื่อวานก็ไปซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพระเจ้า พอดีลูกชายเขาหยุด นะ เปิด ไลฟ์สดอยู่ ไอ้เราอะ หวังดีว่านึกก็จะให้เขาฟังมั่งใช่ไหมกลับดูอีก ตอนกำลังจะกินข้าวไงก็เลยต้องเอาข้าวมากินในห้องมาฟังในห้อง โอ้ยบอกขอบคุณพระเจ้า เฉยอย่างเดียว เขาจะพูดอะไรก็ช่างเขา เขาไม่ก็บอกแล้วเขาไม่เข้าใจหรอกเรื่องราวของพระเจ้าอ่ะ เขาก็บ่นว่า มาอยู่ไกลอย่างนั้นอย่างนี้ เบื่อ ปล่อยเขา ฝากไว้กับพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าแม่สวยก็เหมือนกับแบบยังไงอ่ะ ใช่เชื่อพระเจ้ามานานแล้วก็จริงไม่ได้มีพี่เลี้ยงไม่ได้มีอะไรเลยเติบโตกับพระเจ้าส่วนตัวเอง พระคัมภีร์อะไรก็ อ่านตอนนี้ไอ้พระคัมภีร์ไม่มีแล้วเดี๋ยวรอยหาพระคัมภีร์ไว้ให้แม่ด้วย ก็แจกก็ไปหมดแล้ว มีอยู่เล่มก็ให้ลูกสาวไปทั้งเก่าทั้งพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่นะพระคัมภีร์เดิม อ่ะให้ก็ไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้เจ้าลูกชายเขาโหลดเข้าโทรศัพท์ไง โหลดเที่ยวที่แล้วแล้วโทรศัพท์มันเกิดไวรัสมันก็หายไปหมดเลย ก็เดี๋ยวต้องให้เขาโหลดใหม่ที่จะไปเนี่ยเราจะได้อ่านในโทรศัพท์มันจะเห็นป่าในเนี่ย ตัวหนังสืออ่ะ ในพระคัมภีร์อ่ะ พระตามันมีปัญหาอยู่ก็อธิษฐานพระเจ้าอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้ามันก็เห็นนั่นแหละมันไม่ได้ ปวดไม่ได้อะไรหรอก แต่มันแค่ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ มองไกลๆอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้า ก็จะยังไม่ผ่าตัดไง จะไปก่อนยังไม่ผ่าหรอก วางใจในพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกๆกรณี
อาเมนครับแม่สวัสดีครับอาเมน
จ้า จ้าพระเจ้าอวยพรจ้า
ขอบคุณพระเจ้า แล้วได้ตั๋ววันที่14แล้วครับแม่
ใช่ไปซื้อตั๋วแล้ววันที่14รถออก6:30เที่ยวสุดท้าย ม
6:30เย็นเหรีอ
5:30กับ6:30เพราะถ้าไปงั้นเดี๋ยวมันไปถึงเร็วไง
เช้าเดี๋ยวมันไปถึงเช้ามืดก็ไปเทงเต้งอีก
ไม่ก็ไปคอยอยู่นั่นเนี่ยเดี๋ยวก็ มา รับช่วงไหนก็ ต้องไปรับแล้วอยู่บ้านหลังเดิมหรือเปล่าอ่ะ
อยู่หลังเดิมครับตอนนี้
อ่าอ่า อันเนี้ย
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมแล้วทีนี้
จ้ะ
พอแม่ลงหมอชิดแล้วหมายความว่าให้ผมไปรับเหรอ
ใช่
แล้วแม่จะไปไหนต่อ
ก็ไปรับเอาขอเอากระเป๋าอะไรไปไว้แล้วก็จะไปหาน้องสาวที่บางมดเสือหน่อยแล้วก็พี่น้องที่ เขาอยู่บุญสิริอ่ะ ตรงปากน้ำอ่ะอืมวันศุกร์ใช่ไหมอ่า
อ๋อ อ่า
อันเนี้ย
เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวว่ากันไม่มีปัญหา
อ่า อืม
เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะ วัน เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวนัดกันใกล้ๆก่อนนะว่าจะดูว่ายังไงว่าจะนั่งรถไปด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ยแม่จะไม่ต้องไปนั่งรถ แต่ว่าผมมันไปวันอาทิตย์ ก็เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ งั้นเดี๋ยวช่วงท้ายนี้แล้วขอเชิญอาจารย์พรชัยนะครับเป็นพรอธิษฐานปิดขอพระเจ้าอวยพรเราเดี๋ยวพบกันรอบหน้าครับ
ได้ครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าที่เราจะแยกย้ายกันชั่วขณะพระเจ้าแล้วเราจะพบกันในรอบบ่ายพระองค์เจ้าขอพระองค์ทรงเสริมกำลังทุกท่านที่จะออกไปทำภารกิจ ที่เรายัง เริ่มในทุกวันพระเจ้าฮาเลลูยาสาธุการพระเจ้าขอเสริมกำลังทุกคนในพระนามเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาจารย์พระเจ้าอวยพรครับแม่ตรวจน้อง
อาเมนพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะ
เจริญพรครับ
ส้ม
ครับ
ทุกท่าน
พบกันรอบหน้า
อาจารย์รอนครับ
ครับ ครับ
มาเจอกันในรอบบ่าย
อาเมน